พระองค์รู้ว่าภาระหนักของท่านคืออะไร ภาระหนักของท่านคืออะไร มอบไว้ให้กับเราเถิดพระองค์ทรงตรัสเช่นนั้น เรารู้ภาระของเจ้า เรารู้ชื่อของเจ้า เรารู้ทางของเจ้าเจ้าไปที่ไหนมา เจ้าจะไปที่ไหน เจ้าเข้ามาแล้วเจ้าออกไป เรารู้จักเจ้าทุกคน จงวางใจในเราภาระหนักนั้นเป็นของเรา เราจะบอกเจ้าแล้วว่าเราต่อสู้กับศัตรูให้กับเจ้า เราต่อสู้กับศัตรูของเจ้านั้นด้วยกำลังของเรา อย่าวิตกกับวันพรุ่งนี้ เพราะเราอยู่ในวันพรุ่งนี้สำหรับเจ้าแล้ว เอเมนเรารอคอยเจ้าอยู่ในวันพรุ่งนี้แล้ว อย่ากลัวเลยสำหรับวันพรุ่งนี้ อย่ากลัวเลยสำหรับวันต่อๆไป เพราะเราไม่มีเวลา เราอยู่ในทุกวันของเจ้าและอยู่ในวันพรุ่งนี้ของเจ้าและวันต่อๆไปของเจ้า และเราจะต่อสู้กับศัตรูของเจ้าด้วยตัวเราเองเอเมนฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าเอเมนฮาเลลูยา อย่าได้วิตกกังวลเลยเอเมนเข้ามาหาพระองค์อยู่ในพระนิเวศของพระองค์เข้ามาอยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้า เพราะนั่นคือที่ที่พระองค์ทรงรักเราทั้งหลาย พระองค์ต้องการให้เราเข้ามาหาพระองค์ สิ่งที่พระองค์ปรารถนามากที่สุดไม่ใช่เงินทองของเราที่จะเอาเข้ามาให้กับพระองค์ แต่พระองค์ต้องการให้ลูกของพระองค์เข้ามาหาพระองค์ ด้วยหัวใจที่รักพระองค์ ไม่มีสิ่งไหนที่ใหญ่ใจที่ยิ่งใหญ่ไปกว่าพระเจ้า เชื่อในพระองค์เชื่อในความยิ่งใหญ่และความรักของพระองค์เสมอวางใจในพระองค์เสมอเอเมน เอเมนขอบคุณพระเจ้าเอเมนฮาเลลูยาเหมือนอาจารย์จะหยุดไม่ได้ เอเมนฮาเลลูยา พระองค์ประทับเยอะแล้วก็หยุดไม่ได้เอเมน ฮาเลลูยาพระองค์ต้องการพูดกับพวกเราทั้งหลายอาจารย์เชื่อว่าพระองค์ต้องการพูดกับพวกเราทั้งหลาย ต้องการที่จะบอกกับพวกเราทั้งหลายในใจของเราแต่ละคน อาจารย์ถึงหยุดไม่ได้ พระเจ้าต้องการพูดอย่างนั้นจริงๆนะคะ พูดอย่างนั้นจริงๆ พระองค์รู้เราเป็นยังไงพระองค์รู้ไหมรู้ทั้งจุดดีจุดเสียรู้หมดทุกอย่าง แต่ก็รักอยู่ดีเอเมน <laughs> แต่ก็รักอยู่ดีมันช่วยไม่ได้ที่จะรักลูกอ่ะเอเมน นะคะ แต่ต้องการให้ลูกปลอดภัยต้องการให้ลูกมีทรัพย์สินทุกอย่างต้องการให้ลูกได้อยู่ในสภาพที่ดีทั้งกายใจและจิตวิญญาณนี่คือความปรารถนาของพระเจ้าจึงได้ส่งพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระองค์ลงมา รักลูกทุกคน รู้ว่าเป็นยังไงมา ถึงได้มาตายเพื่อเราทั้งหลายไง เรายินดี เรายินดี ไม่ได้ทุกข์เรายินดีที่จะตายเพื่อเจ้าทั้งหลายเอเมน ขอบคุณพระเจ้าเพราะเราไม่ต้องการเห็นความทุกข์ของเจ้าเพราะเจ้าคือลูกของเรา เอเมนฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า เพราะพระองค์ยอมตายเพื่อเราถ้าพระองค์จะถามเราวันนี้ เราเจ้าทำอะไรเพื่อเราบ้าง สิ่งที่พระองค์บอกเป็นภาระกับเราหรือเปล่า เจ้าทำอะไรเพื่อเราบ้าง สิ่งที่เจ้าทำนั้นไม่ใช่เพื่อเราแต่เพื่อตัวเจ้าเอง เพื่อเจ้าจะได้อยู่กับเรานิรันดร์กาล บนสวรรค์สถานที่เราเตรียมไว้สำหรับเจ้าทั้งหลาย เจ้ามีชีวิตที่ ถวายเกียรติแด่พระองค์แต่เรา รักเรา ทำตามบัญญัติของเรา และจะได้อยู่นิรันดร์กาลร่วมกันกับเรา บนสวรรค์นิรันดร์กาลไม่มีวันหยุดไม่มีน้ำตาไม่มีความทุกข์ ไม่มีการพลัดพรากอีกแล้ว ไม่มีการป่วยไข้อีกแล้ว ไม่มีภาระหนักที่ต้องแบกอีกแล้ว เพราะเราเตรียมสวรรค์ไว้ให้กับเจ้า ที่อยู่กับเราตลอดไป อยู่ชั่วคราวเท่านั้นเวลานี้บนโลกนี้ชั่วคราวเท่านั้น แต่เจ้าอยู่กับเรานิรันดร์กาล และนั่นคือความปรารถนาของหัวใจเราที่จะอยู่กับเจ้านิรันดร์กาล ลูกของเราเอ๋ย เรารักเจ้าเกินกว่าเจ้าที่จะเข้าใจ อาเมนฮาเลลูยาเกินกว่าเจ้าที่เข้าใจ เราเตรียมสารพัดสิ่ง แม้ชีวิตเราก็ให้ได้ได้ยิ่งกว่านั้นสักเท่าไหร่ที่เราจะให้เจ้า จงวางใจในเราเถอะ จงทำตามเราเพื่อเราปกป้องเจ้าได้เพื่อดูแลเจ้าได้ตลอดไปและนิจนิรันดร์กาล ฮาเลลูยาเอเมนฮาเลลูยา อาจารย์ว่าอาจจะต้องไปแบบนี้ทั้งคืนหรือเปล่าก็ไม่รู้ ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าฮาเลเสริญพระเจ้า ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา พระเจ้ารักสวทุกคนนะเอเมนเอเมนขอบคุณพระเจ้าและรักลูกๆทุกคน มากๆเลยเอเมนฮาเลลูยาเอเมนฮาเลลูยา เรารู้ภาระของเจ้า อย่าแบกให้หนัก เพราะเราแบกอยู่ร่วมกับเจ้า จงมองเราที่เราแบกอยู่ข้างๆเจ้า จงเห็นเรา แบกร่วมกับเจ้าตลอดเวลา อย่าแบกคนเดียว อย่าเฝ้านึกถึงแต่ภาระที่แบกที่หนักนั้น จงมองข้างๆเจ้า เพราะเราอยู่กับเจ้าอยู่ในเจ้าและอยู่กับเจ้า แบกร่วมกับเจ้า แอกของเราพอเหมาะ อย่าให้มารหลอกเจ้าว่าแอกนั้นหนัก แอกของเราเบาและเหมาะสมและพอเหมาะเสมอ ฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาดาดามันจะเสนชาดาคาดาดามันจะเสนชาดาคาดามันจะเสน คาดาดามันจะเสนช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 าดา คาดาดามันจะเสนชาดาดามันจะเสนชาดาคาดาดามันจะเสน ฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยา ฮาเลลูยา รับเราไว้เต็มหัวใจ อย่าให้ที่อยู่กับมารในใจของเจ้า รับเราไว้ให้เต็มหัวใจเรามาเพื่อให้เจ้าเต็มบริบูรณ์ รับเราให้เต็มบริบูรณ์เพื่อชำระการงานของมารซาตานออกไปจากตัวเจ้า รับเราให้เต็มบริบูรณ์ รับไฟจากเราที่จะชำระเจ้าให้สะอาด รับความรักจากเราเพื่อแทนที่ความมลทินนั้นนะ ฮาเลลูยาฮาเลลูยารับเราให้เต็มอย่าให้มีที่เหลือให้มารซาตานอยู่ในใจของเจ้า อย่ามีที่เหลือให้เนื้อหนังของเจ้าทำการร้ายกับตัวเจ้าเอง ฮาเลลูยา รับเราให้เต็ม รับเราให้เต็ม เต็มหัวใจเต็มหัวใจเต็มจิตวิญญาณของเจ้ารับเราให้เต็ม ให้ที่ทั้งหมดกับเรา เราปรารถนาที่จะอยู่กับเจ้าอย่างเต็มบริบูรณ์ ฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาดาดาดามันจะเสนชาดาดามันจะเสนชาดาดามันจะเสนชาดาดา มันจะเสนชาดาดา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  Praise the Lord. Amen. Hallelujah. สรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระองค์ Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord Almighty. Amen. Hallelujah. สรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้า Hallelujah. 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 Hallelujah.
ที่ใด จะเหมือน ที่แห่งนี้ ที่ข้าได้พบพระพักตร์พระองค์ นมัสการ ด้วยจิตวิญญาณความจริง ที่ใด จะเหมือน ที่แห่งนี้ ที่ข้าได้พบพระพักตร์พระองค์ นมัสการ ด้วยจิตวิญญาณความจริง ที่ใด จะเหมือน ที่แห่งนี้ ที่ข้าได้พบพระพักตร์พระองค์ นมัสการ ด้วยจิตวิญญาณความจริงฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระองค์นมัสการพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนอาเมนอาเมน ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาตบมือสรรเสริญพระเจ้า ตบมือสรรเสริญพระองค์ ขอบคุณที่พระองค์ประทับอยู่ด้วยขอบคุณที่พระองค์ทรงรักเราทั้งหลาย เวลานี้เรามานมัสการพระเจ้าด้วยการถวายทรัพย์อาจารย์ไม่อยากต่อเลยแต่ว่าต้องทำให้การถวายทรัพย์นะคะเดี๋ยวเป็นพยานที่หลังถวายทรัพย์ <laughs> เอเมนมีคำพยานด้วยวันนี้นะคะมีคำพยานด้วยขอบคุณพระเจ้า ที่เราเรียนเรื่องว่าพรการเงินมา มีคำพยานแล้วเรียบร้อยต่อมาทุกอาทิตย์เลยเอเมนขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงสัตย์ซื่อแล้วก็อวยพรพี่น้องอย่างอัศจรรย์นะคะที่เรา ขอเราพระเจ้าเพราะพระเจ้าเป็นผู้เลี้ยงดูเรานะคะแล้วพระเจ้าเป็นผู้ที่ปกป้องคุ้มภัยเราตลอดเวลา ดังนั้นให้เราที่จะมอบถวายให้กับพระเจ้าไม่ว่าใครจะมีน้อยมีมากหรืออย่างไรนั้นไม่ใช่เป็นปัญหาเลยให้เราสัตย์ซื่อในการถวายและถวายด้วยความเต็มใจเพราะพระเจ้าพร้อมที่จะอวยพรเราอยู่แล้ว หว่านในดินดียิ่งได้นะคะหว่านในดินดียิ่งรับผลจากดินดีมากมายอย่างอัศจรรย์และวันนี้ก็จะมีคำพยานให้พี่น้องได้ยินว่าเมื่อหว่านได้ดินดีแล้วมันงอกขนาดไหนเอเมนขอบคุณพระเจ้านะคะเชิญร้องเพลงที่ตอนเอินถือส่งถวายได้ค่ะแล้วก็พี่น้อง ร้องเพลงได้ค่ะ ฮาเลลูยาฮาเลลูยา เห็นหนูนุ้ยมาแล้วขอบคุณพระเจ้า
สิ่งดีๆมากมายที่พระองค์ประทานให้ข้า วันเวลาที่ได้มาใช้เพื่อทำอะไร ทรัพย์สิ่งของที่มีอยู่ จะเก็บเอาไว้ให้ใคร หากชีวิตสิ้นสุดลงแล้วจะเกิดประโยชน์อะไร ขอทรงเปิดหัวใจ ขอทรงให้สายตา กำหนดวันเวลา ให้ชีวิตข้ามีความหมายขอทรงเปลี่ยนหัวใจ ให้เป็นเหมือนพระทัยพระองค์ที่ทรงรักทรงห่วงผู้คนทุกๆคน ขอทรงเปิดหัวใจ ขอทรงให้สายตา กำหนดวันเวลา ให้ชีวิตข้ามีความหมายขอทรงเปลี่ยนหัวใจ ให้เป็นเหมือนพระทัยพระองค์ที่ทรงรักทรงห่วงผู้คนทุกๆคน ขอพระองค์ใช้ เราให้เป็นเกลือและแสงสว่างส่องนำทางผู้คนมากมายนับล้านคน
ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าพระบิดาเจ้า ผู้ทรงเป็นพระผู้เลี้ยงที่ยิ่งใหญ่ เป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ของเราพระองค์เจ้าค่ะ พระองค์ทรงปกครองดูแล คนมหาศาลอย่างละเอียดเทียถ้วนทุกคนพระองค์เจ้าค่ะ เราสรรเสริญที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่รักษาสัญญายิ่งใหญ่ เราสรรเสริญพระเจ้าผู้ทรงเป็นผู้ที่อวยพระพรลูกของพระองค์อย่างสัตย์ซื่อทุกคนพระองค์เจ้าค่ะ ขอโปรดเมตตาในเวลานี้อวยพระพรผู้ที่ถวายด้วยหัวใจรักพระองค์ด้วยหัวใจจงรักภักดีด้วยหัวใจที่จะเห็นน้ำพระทัยและแผนการของพระองค์สำเร็จ เหนือสิ่งอื่นใดพระองค์เจ้าค่ะ ขอเพิ่มทวีคูณให้กับทุกมือทุกหัวใจที่มอบถวายและหัวใจที่ตั้งใจที่จะมอบถวายให้พระองค์อย่างมากมายพระองค์เจ้าค่ะ ด้วยความสัตย์ซื่อของเขา พระองค์ทรงตรัสว่าผู้ที่ให้ในดินดีพระองค์จะให้30เท่า60เท่าและ100เท่าพระองค์เจ้าค่ะ ข้าพระองค์ขอเชื่อในพระสัญญาของพระเจ้าว่าที่นี่ที่คริสตจักรพลานุภาพชีวินที่พระองค์ทรงเคลื่อนไหวทำการอัศจรรย์ตลอดเวลานั้นเป็นดินดีที่พระองค์ตั้งไว้พระองค์เจ้าค่ะ ขอโปรดเมตตาที่เขาทุกคนได้เห็นผลยิ่งใหญ่ตามพระสัญญาของพระองค์ด้วยอธิษฐานต่อพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนค่ะก็มีคำพยานหนึ่งคนนะคะที่วันนี้อยากถวายเกียรติกับพระองค์เพราะตื่นเต้นมากในสิ่งที่พระองค์ทำในอาทิตย์ที่ผ่านมา ว่าเมื่อเธอได้มอบถวายในดินดีแล้วผลเกิดขึ้นอย่างอัศจรรย์อย่างไรคะเชิญน้องนายแมรี่ค่ะ นะคะ เห็นนะคะ
ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ แล้วก็ ตื่นเต้นค่ะ <laughs> ตื่นเต้นขอบคุณพระเจ้าค่ะ ก็ คือ โอ้ตื่นเต้นค่ะ <laughs> ก็ พอดีว่า คือที่ตัวเองมีตึกนะคะเป็นใช้ทำเป็นออฟฟิศ อยู่ก็หลายปีแล้วก็ อยากจะขายมาหลายปีแล้วด้วย แล้วก็เมื่อก่อนก็เป็นแล้วก็วิถีเก่านะคะ ก็ขายแต่ว่า <laughs> มันก็ไม่ได้ผลค่ะ ไม่ได้ผล แล้วทีนี้ แล้ว คืออัศจรรย์ก็เกิดขึ้นโดยพระเจ้าของเรานี่แหละค่ะ
เอเมน
<laughs> ก็คือ สามีของนายเนี่ยยังไม่ได้รับเชื่อ แล้วก็ญาติพี่น้องก็ยังไม่ได้รับเชื่อเหมือนกัน นะคะ แล้วทีนี้ เราก็อธิษฐานค่ะ อธิษฐานเมื่อ2 อาทิตย์ก่อนนี่เองนะคะ อธิษฐานว่าขอการอัศจรรย์ ที่เกิดขึ้น เพราะว่าตอนนี้คือ เราฝากเองนะคะ เขาขายอยู่ ซึ่งก็เราตัวนายไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย คือทางนู้นเขาทำการตลาดให้ แล้วแต่ใน อธิษฐานกับพระเจ้าด้วยความเชื่อ แล้วก็พระเจ้าก็ คืออธิษฐานว่าอย่างนี้นะคะ อยากให้ทุกคนในบ้านเขาเห็นการอัศจรรย์ ที่พระเจ้าทำงานผ่านตัวเราเนี่ยแหละค่ะ ก็คือให้พระเจ้าเนี่ยโปรดส่งคนซื้อ มาทางเราค่ะแต่ในไม่รู้ว่ามายังไงนะคะแต่รู้ว่ามาแน่ๆเพราะว่า ก็เราเชื่อพระเจ้า ให้พระเจ้าส่งมาคนที่ติดต่อแล้วมาทางลูกนะคะไม่มาทางสามีนะคะเนี่ยเพราะมันจะไม่ใช่การอัศจรรย์
จากพระเจ้า
ทีนี้ค่ะแล้ว เพื่อที่ ทุกคนจะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าแล้ว ก็อีกอาทิตย์หนึ่งเลยค่ะนายก็อธิษฐานแบบนี้แล้วก็วางมอบวางถวายไว้ให้กับพระเจ้าเลย อีกอาทิตย์หนึ่งมีโทรศัพท์เข้ามาค่ะ <laughs> โทรศัพท์นี่เขาโทรมาเป็นเสียงผู้หญิงเขาบอกว่า
มา
ขอโทษนะคะ ไม่ทราบว่าอันนี้เป็นเบอร์ของตึกที่จะขายหรือเปล่าคะ คราวนี้ เราก็ตกกระจายอ้าว เฮ้ยคือมัน
โทรมาเรา
โทรมาหาเราเลยค่ะแล้วมันก็งงเอ๊ะทำไม ยังไงนะคือมันยังงงอยู่ไงคะยังตั้งหลักไม่ติดว่าไม่รู้ว่าพระเจ้าจะอัศจรรย์เร็วขนาดนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
มีไป
เขาก็บอกว่าเนี่ยพอดีว่าเขาขับรถมาเขามาดูแล้วเขาก็ถามแถวนั้นว่าแถวนี้มีตึกออฟฟิศขายไหม แล้วก็ทางนั้นก็เลยบอกว่าชี้มาที่ตึกเราก็บอกว่าตึกนี้แหละขายให้ไปติดต่อแต่มันไม่มีเบอร์ไงคะ มันไม่มีเบอร์ทีนี้ทำไงก็คือน้องคนนั้นเขาก็ตอนหลังที่เราคุยกันนะคะเขาบอกว่าเขาก็ไม่รู้ทำยังไงเขาก็ไปหาใน หน้าตึกเรามีชื่อบริษัท แล้วเขาก็ไป search ในนั้นอะแล้วมันก็เจอเบอร์นี้ค่ะเบอร์นี้ก็คือเบอร์ของนายเนี่ยแหละค่ะ <laughs> ที่
<laughs> ขอบคุณพระเจ้า
เขาโทรมาใช่ค่ะที่เขาโทรมา แล้วก็เราก็คุยเรื่องราคากันก็บอกเขาว่า ก็บอกเวอร์หน่อยนะคะว่า11 ล้าน จริงๆเศรษฐกิจแบบนี้มันก็ไม่น่าจะได้อะไรเงี้ยแต่ก็เขาก็ต่อ บอกว่า8 ล้านได้ไหมแล้วก็ ไม่เป็นไรค่ะงั้นเดี๋ยวพี่ไปถามสามีก่อน แล้วกันแล้วเราก็แลกไลน์กันแต่ว่านายไม่ได้ถามสามีนายไปถามพระเจ้าค่ะ <laughs> บอกเขาว่าจะถามสามีแต่ว่าถามพระเจ้าก่อนเลยค่ะพระเจ้างั้นลูกมอบวางไว้ให้กับพระเจ้านะลูกจะเฉยๆเลยนะคะอะไรอย่างเงี้ยลูกจะเฉยๆลูกก็จะไม่อะไรนะคะก็ถ้าพระเจ้าให้คำตอบเนี่ยพระเจ้าก็จะ มีอะไรมาบอกเองทีนี้อีก2 วันค่ะนายเงียบไปแล้วเขาก็โทรมาค่ะว่า เป็นยังไงบ้าง <laughs> เขาราคาสมมติว่าเขาบอกว่าขอ8 ล้านได้ไหมนายก็บอกคือมันไม่ได้อ่ะอย่างเงี้ย ตกลงกันที่คือเราก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรกับเขาอ่ะเขาน่ารักมากเลยเราก็เลยเหมือนเราก็อาจจะมีใจอ่อนนิดๆนะคะกับเขาก็บอกงั้น9 ล้านได้ไหม9 ล้านได้ไหมเสร็จ ก็มันก็ตกลงโอเคกันโดยที่คือเราพยายามบอกเขาว่า มาดูออฟฟิศก่อนไหม คือทุกอย่างจบภายใน1อาทิตย์อะค่ะ
สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
ใช่ค่ะเมื่อ ขอบคุณพระเจ้ามากเลยค่ะจบภายใน1อาทิตย์โดยที่วันพฤหัสที่ผ่านมานี่คือเรานัดเจอกันที่ออฟฟิศแล้วเขาก็ถึงไปดูบ้านแล้วเขาก็จ่ายค่ามัดจำแล้วก็พร้อมเซ็นสัญญา
<laughs> เอเมน
คือแบบว่า เฝ้าก็ตัวเองเฝ้าถามพระเจ้าตลอดว่าใช่ไหมอ่ะใช่ไหมคนนี้ใช่ไหมแล้วสุดท้ายที่ได้คุยกับเขาคือเขาก็เล่าเรื่องของเขาให้ฟังคือน้องคนนี้เขาหาตึกให้กับเจ้านายเขาเขาอยากได้ตึก แล้วเขาอยู่เชียงใหม่ซึ่งเราก็เป็นคนเชียงใหม่
อืม
แล้วทีนี้ค่ะแล้วทีนี้เขาบอกว่าเขาอยู่โรงเรียนอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วแต่และเขาก็เป็นคริสเตียนก็
เออ
<laughs> แบบ ใช่ค่ะคือแบบขอบคุณพระเจ้ามากเลยคือเราได้เพื่อนเพิ่มอีกหนึ่งคนพี่น้องคริสเตียนแล้วคือในได้คำตอบแล้วว่าพระเจ้าบอกว่าใช่แล้วล่ะคนนี้คือคนที่พระเจ้าส่งมาเนี่ยแหละเพราะว่าเป็นคำตอบที่แบบ คริสเตียนด้วยกันอะไรแบบนี้ค่ะแล้วทุกอย่างแบบคือตื่นเต้นมากกับอัศจรรย์ที่พระเจ้าทำจริงๆแล้วคือ
เอเมนเอเมน
มันเขาไม่ต้องโทรหาเราก็ได้อะค่ะมันเป็นเบอร์สามีเราก็ได้อะค่ะ
ไม่น่าจะใคร <laughs>
แต่ว่าทางนั้นเขาโทรมาหาเราอย่างเงี้ยค่ะเรางงมากเลยนะมันไวมากค่ะอาจารย์
อือฮึ
แล้วก็อยากจะหนุนใจ ค่ะมิตรหนุนใจพี่น้องเรื่องของ ความสัตย์ซื่อในเรื่องของการถวายอะค่ะเพราะในนี่คือใน เขาเรียกว่าอะไรอะปฏิญาณตนเองเลยว่า ทุกครั้งตัวเองไม่ได้มีอาชีพนะคะเป็น แม่บ้าน
ภรรยา เป็นภรรยา
ค่ะเป็นแม่บ้านแล้ว
เป็นคุณนาย
ก็ทุกครั้งที่สามีให้มาเนี่ยจะมากจะน้อยเนี่ย10 ลดต้องมีสัตย์ซื่อตั้งใจมากที่จะถวายอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีความตั้งใจมากขึ้นไปอีกก็คือเราจะเป็น finance ให้กับอาณาจักรของพระเจ้าด้วยค่ะ
เอเมนเอเมน
ค่ะ ก็อยู่เพื่อพระเจ้าค่ะก็ขอบคุณพระเจ้าค่ะตื่นเต้น ค่ะ
ตบมือให้หน่อยยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมขอบคุณพระเจ้าค่ะบอกเขาบอกโอ้ตื่นเต้นมากเลยน้องเป็นคริสเตียนอีกด้วยนะคะแล้วก็ ในภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้นะมันจะขายยากมากแต่เขาวางมัดจำทันทีไม่ดูด้วยอะไรด้วยมาจากพระเจ้าจริงๆนะคะ ขอบคุณพระเจ้าแต่เขาเป็นคนที่หัวใจมอบถวายจริงๆนะ ขับรถมาเลยนะได้แล้วไม่ได้รอถึงวันอาทิตย์ <laughs> บอกว่าเงินก้อนนี้ไม่ใช่ของหนูอาจารย์หนูรีบเอามาให้ก่อนเลยนะคะ ก็อาจารย์ว่าหนูอยู่ในระดับเข้ามาสู่ไฟแนนซ์อาณาจักรพระเจ้าจริงๆเพราะก้อนใหญ่แค่ไหนเขาก็ถวาย 10% ตลอดก้อนใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะคะที่พระเจ้าผ่านเขาอะขอบคุณพระเจ้านะคะดังนั้นคนหัวใจสัตย์ซื่อพระเจ้าจะเลือกผ่านเอเมน นะคะเศรษฐกิจก็ไม่มีปัญหาสำหรับพระเจ้าเพราะเราอยู่ในระบบเศรษฐกิจของอาณาจักรพระเจ้าเอเมนขอบคุณพระเจ้านะคะพระเจ้าเอาทำบุญสรรเสริญพระเจ้านะคะ ก็ตั้งใจจะถวายเรียบร้อยแล้วเนี่ย10 ล้านเนี่ยจะถวาย9 ล้านใช่ไหมเดี๋ยวตั้งใจจะถวายแล้วคือหัวใจของคนน่ะที่มีจะอยากจะเห็นอาณาจักรของพระเจ้าขยายอ่ะ แล้วพระเจ้าจะเลือกคนที่ เห็นเช่นนั้นนะ พระเจ้าหาทางอยู่แล้วเนี่ยจะผ่านใครดีอ่ะเพราะตรงนี้ต้องขยายอยู่แล้วถูกไหมคะพี่น้องจริงไหมเห็นด้วยกันไหมเห็นด้วยไหมว่าที่นี่ต้องขยายอยู่แล้วเอเมนตบมือให้พระเจ้า <laughs> ตอนนี้ถ้าที่นี่ต้องขยายอยู่แล้วอ่ะพี่น้อง ที่นี่ต้องขยายอยู่แล้วดังนั้นพระองค์จะต้องขยายที่นี่โดยส่งเงินผ่านใคร และจะต้องเป็นคนในสมาชิกด้วยเอเมน <laughs> นะคะนี่ก็เริ่มแล้วตรงในเนี่ยเขาก็อัศจรรย์กับเรื่องนี้ที่แบบว่าผ่านเขาถ้าผ่านสามีของเขาก็ไม่ถวายเกียรติกับพระเจ้าเขาก็จะต้องยังไม่เชื่อใช่ไหมคะแต่ว่าพอมาผ่านนายอย่างอัศจรรย์เนี่ยป้ายก็ไม่มีนะโทรศัพท์เขาไม่อยู่ไม่มีป้ายชื่อเขาไม่มีป้ายโทรศัพท์เขา
อาจารย์ค่ะในแทรกหน่อยแล้วระหว่างนั้น1 อาทิตย์ที่เขาติดต่อมาแล้วเราคุยกับทางนู้นใช่ไหมคะแล้วสามีถามเรา 3-4 ครั้งมาจากไหนเนี่ยมาได้ยังไงเนี่ยแล้วเราก็ไม่ตอบนะคะบอกไว้ก่อน <laughs> แล้วตอนที่เจอเขาที่ออฟฟิศอะค่ะก็เลยบอกก็นี่ไงพระเจ้าส่งมาสามีเงียบค่ะ
อธิษฐานขอสามีได้มาเชื่อพระเจ้าสามีของพระน้องๆนะในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอธิษฐานเผื่อครอบครัวเขาเลยสาธุการแด่พระบิดาเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดพระองค์เจ้าค่ะเราขอบคุณพระองค์ที่ทำพระองค์ทำการยิ่งใหญ่ในครอบครัวนี้เพราะพระองค์มีพระประสงค์ที่จะให้เขารอดทั้งครอบครัวพระองค์เจ้าค่ะโปรดเมตตาด้วยข้าพระองค์ขอสถานวงวิงวอนต่อพระองค์ว่าดวงวิญญาณของสามีของน้องนายนี้จะได้รับความรอดแน่นอนพระองค์เจ้าค่ะขอพระวิญญาณบริสุทธิ์เปิดตาใจให้เขาเห็นความอัศจรรย์และความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าให้เขาชื่อของเขาได้ถูกบันทึกไว้บนสวรรค์เหมือนพวกเราทุกคนด้วยพระองค์เจ้าค่ะเราอธิษฐานขอบคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนอาเมน สรรเสริญพระเจ้าอาเมนฮาเลลูยาฮาเลลูยาเราวันนี้จะพูดเรื่องไหนนี่รู้สึกหัวใจมันจะเบิกบานไปทุกเรื่อง <laughs> นะขอบคุณพระเจ้าหัวใจเบิกบานหัวใจมีความสุขทุกเรื่องเลยนะคะวันนี้เริ่มยังคะยังโอเค